นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคน
มุ่งมั่นจริงใจใส่ใจประชาราษฎร์โปรดเลือกนายสนอสุราริศหรืออ้วนเป็นสมาชิกอบต.ข่อยสูงหมู่ที่สี่บ้านดงจันทร์โปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลข่อยสูงหมู่ที่สี่บ้านดงจันทร์ที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลข่อยสูงหมู่ที่สี่บ้านดงจันทร์โปรดเลือกนายสนอสุราริศหรืออ้วนโปรดกาเบอร์สอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด
เบอร์สอง
ดอทคอม
เบอร์สองมุ่งมั่นจริงใจใส่ใจประชาราษฎร์พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลข่อยสูงบ้านดงจันทร์หมู่ที่สี่โปรดเลือกนายสนอสุราริศหรืออ้วนโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลข่อยสูงหมู่ที่สี่บ้านดงจันทร์โปรดเลือกนายสนอสุราริศหรืออ้วนโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนด
ไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนพร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาตำบลข่อยสูงหมู่ที่สี่บ้านดงจันทร์ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน
ี
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
ตำบลข่อยสูงหมู่ที่สี่บ้านดงจันทร์โปรดเลือกนายสนอสุราริศหรืออ้วนโปรดกาเบอร์สอง
เดอะทิด ดอทคอม
เบอร์สองเบอร์สองวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายสนอสุราริศหรืออ้วนเป็นสมาชิกอบตหมู่สี่บ้านดงจันทร์โปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีและมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
นายสนอสุราริศหรืออ้วนเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลข่อยสูงหมู่ที่สี่บ้านดงจันทร์โปรดเลือกนายสนอสุราริศหรืออ้วนโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองมุ่งมั่นจริงใจใส่ใจประชาราษฎร์ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรีบ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที